สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมโมซาล่าห์ครับตัวบั๊กของลิเวอร์พูลตัวบั๊กของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ครับส่วนลิเวอร์พูลนี้ก็โอ้โหโหดสุดครับโหดสุดๆจริงๆครับสุดติ่งกระดิ่งแมวครับเกมหน้าเนี่ยอ่อนให้เด็กมันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมแรงไม่หมดฉุดไม่อยู่เลยจริงๆครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับต้นซีซั่นเนี่ยใครๆก็บอกว่าเปลี่ยนโค้ชแล้วหมดยุครุ่งเรืองของลิเวอร์พูลแน่ๆครับแต่มาถึงตอนนี้ครับไม่มีใครกล้าพูดคำนั้นอีกแล้วครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเข้าสู่ยุคมืดนู่นนี่นั่นครับแต่กลับกันครับลิเวอร์พูลเนี่ยกลับสุดติ่งกระดิ่งแมวกว่าเดิมใช้ไรกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแต่ทั้งหมดนี้ครับผมขอยกเครดิตส่วนใหญ่ให้กับนักเตะที่มีอิทธิพลกับทีมมากๆอย่างโมซาล่าก็แล้วกันนะครับผมโมซาล่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ซัดไปอีก1ดอกแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก2นะครับด้วยการเล่นที่แพรวพราวเหลือแดกครับและบ่งบอกถึงความสนุกสนานบนใบหน้าย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าคุณคิดจะหยุดลิเวอร์พูลณเวลานี้คุณก็ต้องหยุดโมซาล่าให้ได้ก่อนครับถ้าคุณหยุดโมซาล่าได้บอกเลยว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นครับเราจะเห็นได้หลายๆเกมนะครับว่าวันไหนที่โมซาล่าเล่นดีเนี่ยระเบิดฟอร์มเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถล่มทุกทีมนะครับแต่วันไหนโมซาล่าเล่นไม่ออกลิเวอร์พูลก็เหนื่อยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับเกมหน้าเจอผีแดงด้วยนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นเด็กผีครับอยากฝากบอกพี่ๆจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับอ่อนให้เด็กมันหน่อยนะครับผม <laughs> เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยถ้าแมนยูไม่ top form จริงๆหรือว่าพลาดง่ายๆหรือว่ามีฟอร์มการเล่นเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยครับดีไม่ดีอาจจะมีการยำใหญ่กันเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมไหนๆก็ฝากด้วยกันนะครับผมอ่อนให้เด็กมันหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ